ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พี่น้องอยู่เมืองไทยนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ ผมก็ได้มาเที่ยว ชมสวนนะครับ ชมสวน เกาลักนะครับ เกาลักอยู่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็พวกผมก็ ไปตลาดมาก็เลยมาแวะ เอาบรรยากาศสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ มาถึงที่ป่า เกาลักนะครับ มาถึงพอดีนะครับ ก็เลยมา ลงมาถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ อยู่เมืองไทยนะครับ
こんにちは。
พอดีคุณนายเขาก็ ไปซื้อกับข้าวมาพอดีก็ แวบมาเอาบรรยากาศสักหน่อยนะครับ
อากาศ
ครับเอาบรรยากาศสักหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หน้าฝน นะครับ หน้าฝน นี่ก็ ตบ
โอ้ย
อันนี้ก็สนามเปตองของญี่ปุ่นนะครับ ของ คนแก่นะครับ พอดีนะครับ ผมก็ ไปซื้อกับข้าวมานะครับ ซื้อกับข้าวมาพอดีก็เลยมาแวะ นะครับ พอดีก็ไปซื้อกับข้าวมาหลายอย่างนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือกล้วย บานาน่านะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ส่งมาจากนอกนะครับ คิดว่ามาจากไต้หวันเกาหลี ไม่ใช่เกาหลี ฟิลิปปินส์นะครับ เอาฟิลิปปินส์ ทีนี้ก็ ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะครับ กิโลละ6แฮก คิดเป็นเงินไทยก็โอ้โห100 กว่าบาทเกือบ200นะครับกิโลหนึ่ง อันนี้ก็อะไรวะ ตรงนี้ก็
เชย
ญี่ปุ่นบ้านเราก็เรียกเชอรี่นะครับ ญี่ปุ่นเขาเรียกซากุรัมโบนะครับ ภาษาญี่ปุ่น นะครับ ภาษาญี่ปุ่น อร่อยนะครับ อร่อย นี่อร่อย นี่อร่อยมากครับ หวาน มันมีเม็ดข้างใน บ้านเราก็เหมือนไอ้ บอกว่าบ้านเราแหละ เหมือนกัน อร่อย พอดีนะครับ ก็ คิดอยากกินตำมั่วตำซั่ว นะครับนี่จะตำ
แซลมอน
ปลาแซลมอนนะครับนี่เห็นไหม ปลาแซลมอนนะครับตำใส่ปู มะ ปูมะ นะครับ ยุงก็เยอะนี่กุ้งก็มีนะครับ กุ้งก็มี จะไปตำ รวมทะเลนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้ก็ โบโด องุ่นญี่ปุ่นอร่อยนะครับไร้เม็ดนะครับ ไร้เม็ด ไร้เม็ดไร้เม็ด อันนี้ก็น้ำชาญี่ปุ่นนะครับ น้ำชาญี่ปุ่นถ้าใคร กินพวกผัดพวกมันเข้าไปเยอะๆนะครับกินชาตัวนี้มันจะละลายไขมันที่หน้าท้องทำให้ ไม่อ้วนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆคนไหนอยู่ญี่ปุ่นนะครับ ซื้อมากินได้นะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับกินพวกผัดพวกมันนะครับ พวกเกี๊ยวซงเกี๊ยวซ่านะครับพวก หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเป็นมันนะครับ เขาก็ ญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันขับไขมันนะครับตัวนี้ นะครับ โอ้เยอะนี่ครับนี่เพียบนี่ก็ขนมจีนนะครับ จะลวกขนมจีนนะครับลวกขนมจีนนะครับนี่อย่างนี้อร่อยนะครับลวกขนมจีน
ยา
ลวกขนมจีน
ยา
นะครับ
ยาสมุนไพร
นะครับตัวนี้นะครับของดี ของดีมากนะครับ
สมุนไพร 14อย่าง
ยาสมุนไพรนะครับ
14 ชนิด
14 ชนิดรวมกันนะครับในตัวนี้ดีนะครับนี่ดี สุดยอดเลยนะครับเนี่ย สำหรับผู้หญิงกินก็ได้ชายก็ดีนะครับกินได้